ค่ะสำหรับวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องการอ่านสะกดคำและสังเกตสระค่ะสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนอ่านออกเสียงคำในบทเรียนได้ สอง ก็คือเพื่อให้นักเรียนบอกสระที่ประสมของคำได้ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ มาดูก่อนค่ะว่าสระคืออะไรนะคะ สระเป็นเครื่องหมายที่ใช้แทนเสียงที่เปล่งออกมาตามหลักภาษาค่ะ พยัญชนะนะคะจำเป็นต้องอาศัยสระนะคะ จึงจะสามารถออกเสียงได้นะคะ ดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างคำแรกคือคำว่าวางนะคะ วออางอวาง คำว่าวางเนี่ยประสมด้วยสระอาค่ะ ส่วนคำต่อไปคือคำว่าก่อนกอนกรไม้เอกก่อน คำว่าก่อนก็จะประสมด้วยสระอนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ฝึกอ่านสะกดคำแล้วก็สังเกตสระด้วยนะคะ คำแรกค่ะ นักเรียนเปล่งเสียงอ่านไปพร้อมครูเลยนะคะ มอามา นอะนะ อ่านว่ามานะค่ะ สังเกตค่ะ คำว่ามานะเนี่ยจะเป็นคำที่มีสองพยางค์ใช่ไหมคะ ดังนั้นสระที่ผสมอยู่ในคำว่ามานะเนี่ยก็จะต้องมีสองสระด้วยกัน มาดูค่ะ ก็คือเสียงสระอาแล้วก็อะนั่นเองค่ะ คำต่อไปค่ะ ปอะปะ ผออุผุ อ่านว่าปะผุ นักเรียนตอบคุณครูค่ะว่าปะผุผสมด้วยสระอะไรบ้าง ผสมด้วยสระอะและสระอุค่ะ คำต่อไปนะคะ จออุจุ จอไอใจ อ่านว่าจุใจค่ะ นักเรียนค่ะ ช่วยกันตอบค่ะว่าคำว่าจุใจผสมด้วยสระอะไรกันบ้าง ผสมด้วยสระอุและสระไอค่ะ คำต่อไปค่ะ ปอไอไป กออเกาะ อ่านว่าไปเกาะ ไปเกาะก็จะผสมด้วยสระไอและสระอค่ะ งออเงาะ ดออีดี อ่านว่าเงาะดี เงาะดีก็จะผสมด้วยสระอะไรกับอะไรคะนักเรียน สระอและสระอีนั่นเองค่ะ สออีสี ทอเอาเทา อ่านว่า สีเทา สีเทาประสมด้วยสระอะไรคะเด็กๆ สระอีและสระเอาค่ะ ต่อไปนะคะ สอเอาเสา ฟอไอไฟ อ่านว่า เสาไฟ เสาไฟก็จะประสมสระเอาและสระไอค่ะ นักเรียนต้องฝึกเปล่งเสียงไปพร้อมครูด้วยนะคะ ฝอไอไฝ ดออำดำ อ่านว่า ไฝดำ ไฝดำก็จะประสมด้วยสระไอและสระอำค่ะ คออำคำ ขออขอ อ่านว่า คำขอ คำขอจะประสมด้วยสระ อำและสระอค่ะ สังเกตนะคะ คำมีสองพยางค์ใช่ไหมคะ สระก็จะต้องมีสองสระที่ผสมกันอยู่นะคะ คำต่อไปค่ะ งอองอ มออือมือ อ่านว่า งอมือ งอมือประสมสระ อและสระอือค่ะ ถออือถือ สออาสา อ่านว่า ถือสา ถือสาก็ประสมด้วยสระอือและสระอาค่ะ มออามา ถอเอะเถอะ อ่านว่า มาเถอะ มาเถอะประสมด้วยสระ อาและสระเอะเก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ลอเอะเลอะ ทอเอะเทอะ อ่านว่า เลอะเทอะ เลอะเทอะ นักเรียนคิดว่า มีกี่สระคะข้อนี้ ข้อนี้ก็จะเป็นสระเอะกับสระเอะนะคะ จะเหมือนกันทั้งสองพยางค์นะคะ เพราะประสมด้วยสระเอะทั้งสองพยางค์เลยค่ะ คำต่อไปค่ะ ชอเอะเฉอะ ชอแอะแฉะ อ่านว่า เฉอะแฉะ เฉอะแฉะก็จะประสมด้วยสระเอะกับสระแอะนั่นเองนะคะ คอแอะแคะ หออูหู อ่านว่า แคะหู แคะหูก็จะประสมสระแอะกับสระอูค่ะ ชออูชู ฝออาฝา อ่านว่าชูฝา ชูฝาประสมด้วยสระอูและสระอาค่ะ ต่อไปนะคะ ตออาตา ยออายอยาย อ่านว่าตายาย ตายายประสมด้วยสระอากับสระอาค่ะ สระอาทั้งสองพยางค์เลยนะคะ ต่อไปค่ะ พออายอพาย รอเอือเรือ อ่านว่าพายเรือ พายเรือนะคะ ประสมด้วยสระอาและสระเอือค่ะ สอเอือเสือไม้เอกเสือ สออาดอ ศาสตร์ อ่านว่าเสื่อศาสตร์ เสื่อศาสตร์ก็จะประสมด้วยสระ เอือและสระอาค่ะ คออาดอคาด อเอวอเอว อ่านว่าคาดเอว คาดเอวประสมด้วยสระอาและสระเอค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าการบอกว่าคำนั้นๆประสมด้วยสระอะไรนะคะ เราก็จะต้องดูก่อนว่าคำนั้นมีกี่พยางค์ เราต้องดูไปทีละพยางค์เลยค่ะว่าพยางค์แรกประสมสระอะไร พยางค์ที่สองประสมสระอะไร ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะมาทบทวนความรู้กันนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ เขียนสระที่ประสมคำที่คุณครูกำหนดให้นะคะ จะมีอยู่ด้วยกันสิบข้อค่ะ เวลาทำนักเรียนทำลงในสมุดนะคะ ค่ะเด็กๆทำแบบฝึกลงในสมุดนะคะ อย่าลืมเขียนวันที่และเขียนคำชี้แจงด้วยนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะคำว่าตะกร้าก็จะผสมสระอะและสระอานะคะ ข้อที่สองไม้เสียบไม้เสียบก็ผสมสระไอ สระเอีย ย่ำเท้าผสมสระอำกับสระเอา น้ำหวานผสมสระอำกับสระอา สีเขียวผสมสระอีและสระเอียค่ะ ข้อที่หกนะคะ กระติกผสมสระอะกับสระอิค่ะ สำหรับผสมสระอำกับสระอะค่ะ เจ้าของก็ผสมสระเอากับสระอ ขอโทษผสมสระอและสระโอนะคะ ส่วนข้อสุดท้ายค่ะ รสชาติผสมสระโอและสระอาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ นักเรียนถูกกันหมดทุกข้อเลยหรือเปล่าเอ่ย อ่าสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปค่ะเด็กๆ